สวัสดีครับท่านสมาชิกที่ติดตามฟังทัศนะมวยเด็ดๆจากทีมงานมวยไทยทีเด็ดของเรานะครับ ก็มาให้ทัศนะมวยกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ครับมาให้ทัศนะมวยกันสองช่องเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีช่องสามนะครับแล้วก็ช่องเจ็ดสีครับเหมือนเดิมนะครับ ถ้าให้ข้อมูลไว้ไกลหน่อยนะครับก็ปรากฏว่าคู่มวยเปลี่ยนนะครับสมาชิกก็เลยมาใกล้ๆกันหน่อยนะครับเจอกันเหมือนเดิมนะสมาชิกครับ อย่าลืมกดติดตามไว้กันแล้วกันนะครับบางทีนะครับคลิปใหม่ๆมาคลิปมวยมาเนี่ยนะครับไม่ได้ออกตรงวันนะครับบางทีก็เป็นวันศุกร์บางทีมันเป็นวัน พุธนะครับอยู่ในช่วงจังหวะถ้ามวยไม่เปลี่ยนก็จะรีบมาแจ้งให้สมาชิกได้รับทราบกันเลยนะครับ ก็ไม่ลืมนะสมาชิกครับอย่าลืมกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ต้องการภาคสดติดขอบเวทีครับกดดอกจันสี่เก้าสามหนึ่งสองหรือดอกจันสี่เก้าสองหนึ่งสองนะครับ ฟังภาคสดติดขอบเวทีไม่ต้องสมัครเป็นสมาชิกให้ยุ่งยากเสียเวลานะครับไม่ต้องมีข้อผูกมัดใดๆว่างเล่นไม่ว่างไม่เป็นไรไม่ต้องเล่นนะสมาชิกครับ หรือต้องการมวยเด็ดๆไปวัดทาง เอส เอ็ม เอส ก็กดสมัครกันได้ครับดอกจันสี่แปดเก้าเก้าสองสามสามศูนย์หนึ่งครับหรือไปซื้อบัตรเติมเงินมาดูคอนะครับ เติมเข้าไปที่เบอร์ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ใช้เครื่องไหนโทรเติมใช้เครื่องนั้นโทรฟังได้เลยนะสมาชิกครับ โทรฟังไม่หมดครับถัดไปอาทิตย์หน้าครับทบไปอาทิตย์หน้าได้ครับไม่มีหมดครับหรือต้องการสมัครเป็นรายเดือนก็ดูเลยครับศูนย์ หก สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง หนึ่งแล้วแต่สะดวกนะสมาชิกเลือกใช้บริการกันเอานะครับ จะเป็นแบบนะครับโทรฟังนะครับเป็นรายนาทีนะครับหรือต้องการนะครับโทรฟังเป็นรายนาทีแต่อยากให้ประหยัดหน่อยไม่อยากให้หักเงินให้ ให้โทรศัพท์ก็ไปซื้อบัตรเติมเงินเอาก็ได้นะครับหรือจะเป็นโทรศัพท์แบบรายเดือนโทรหรือเติมเงินโทรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความสะดวกสมาชิกครับดูที่ราคานะครับตามแบนเนอร์ที่ นำเรียนหน้าจอนะครับหรือต้องการมวยเด็ดๆไปวัดเอเม็ดไม่ต้องฟังครับเอามวยเด็ดๆไปแทงกันเลยนะครับก็ กดฟังกันได้นะครับ สมาชิกครับไปดูกันนะครับที่ช่องแรกกันเลยนะครับก็เป็นช่องสามครับศึกเจ้ามวยไทยครับถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยในวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปครับก็เป็นการต่อยในระบบเปิดครับมีแฟนมวยเข้าดูได้หมดหนึ่งร้อยห้าสิบท่านนะครับทีมงานเราก็ไปภาคสดติดขอบเวทีเลยนะครับคู่เปิดหัวคู่แรกครับเป็น มวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่แปดนะครับฝ่ายแดงครับเป็นเดชเพชร เดชเพชรสีทองนะครับหรือว่าเจ้าขวัญใจลูกอีสานไฟติ้งนะครับสมาชิกดิพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ ฝ่ายน้ำเงินก็เป็นนาคีสอศิริลักษณ์มวยไทยนะครับเหรียญราคาเปิดมาที่เดชเพชรปั๊บเป็นต่อในราคา ก็ เป็นต่อในราคาสิบเก้านะสมาชิกสิบเก้านะครับอยู่ที่เดชเพชรนะครับเดชเพชร เดชสีเดช อยู่ที่เดชเพชรเดชเพชรสีทองนะสมาชิกครับ เจ้าเดชเพชรเดชเพชรสีทองเลยเจ้าขวัญใจลูกอีสานไฟติ้งเนี่ยสมาชิกก็เป็นมวยจากจังหวัดชัยภูมิครับซ้อมอยู่ที่ค่ายเดชเพชรสีทองนะครับ ที่สามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นมวยประเภทเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงบู๊ดุดันครับปั้นรัดมัดตีแข็งแรงแข็งเก่าก็ถือว่าเขาเกมสมาชิกนะหมัดศอกแรงนะต้นต้นนะรุนนับรุนน็อกได้เลยทีเดียวนะครับ สำหรับฟอร์มหลังก็ชนะน็อกยกสามครับ แคทเธอรีนานะครับ นีเซย่านะครับนักมวยรัสเซียนะครับที่ ถนนรัชดานะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าโชคพิชิต สอเทียนชัยนะครับ ที่จังหวัดชัยภูมิครับไฟล่าสุดนะครับยี่สิบสองสิงหาคมหกสิบสามนะที่ผ่านมานะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยก็ชนะนอกยกสองเจ้าปราบหมด สีเอ่อลีโอปอนะครับสมาชิกครับ วันนี้ครับมาเจอกับมวยหน้าเสือตัวเงินแรงนะครับเจ้านาคีสริรักษ์มวยไทยนะครับเป็นมวยของ ทีมงานหมาน้อยอุดรนะครับซ้อมอยู่ที่จังหวัดอุดรสมาชิกนะ เป็นมวยขวาครบเครื่องขวางหน้าดันแทงปั้มรัดมัดตีเข่าในเหนียวแน่นครับปลายแข็งแรงแข็งแกร่งนะสมาชิกครับ ฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนเจ้าดาวนภา ประเสริฐรัชพันธ์ครับ ชนะนอกยกสี่ครับชัยนรินทร์วรัญญานะครับชนะคะแนนเจ้าเพชรรำพูนบำรุงสิทธิ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะสมาชิกครับสำหรับคู่นี้นะครับ เลทเปิดมาที่เดชเพชรนะครับก็ลองเอาไว้สมาชิกครับนาคีเนี่ยเป็นมวยหน้าเสือตัวเงินดีครับทีมงานหมาน้อยอุดรนี่เวทีมวยช่องสามนี่ก็ถือว่าไม่แพ้ใครนะสมาชิกครับและอย่างนะครับนาคีนี่ก็เป็นมวยจังหวัดฝีมือเหลี่ยมเชิงดีนะครับถ้าต้นๆไม่โดนนับโดนนกก่อนนี่ไปปลายถือว่าแข็งแรงแข็งแกร่งนะสมาชิกนะ สำหรับคู่ที่สองก็เป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สองนะครับฝ่ายแดงเป็นบัวเขียวปอเปาอินครับฝ่ายน้ำเงินเป็นยอดชัยหยกขาวมวยไทยยิมนะครับเลราคาเปิดไว้ยอดชัยสมาชิกก็เป็นต่อราคาห้าต่อสี่นะครับ เจ้าบัวเขียวนะครับ เป็นนักมวยจากยโสธรครับซ้อมอยู่ที่ค่ายปอเปาอินนะสมาชิกวันนี้ก็ต่อยพิกัดร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับบัวเขียวเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมครับ เตะหนักต่อยแรงบู๊ดุดันครับปลายแข็งแรงแข็งแกร่งนะสมาชิกครับถือว่าการยืนระยะมั่นคงสำหรับบัวเขียวนะครับฟอร์มหลังเนี่ยชนะคะแนนยศดารองชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับแพ้คะแนนเดชฝั่งโขงจอห์น เอ เอ็ม เอ ครับที่อ้อมน้อยนะครับไฟหลังสุดก็ มาแพ้เจ้าศิลาทองชห้าพยัคฆ์นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับเจ้าหยกขาวหยกขาวมวยไทยยิมนะครับหรือว่าเจ้าเดชอุดมลูกบกนะครับเป็นมวยจากจังหวัดอุตรดิตถ์สมาชิกครับซ้อมอยู่ที่ค่ายหยกขาวแสนชัยมวยไทยครับที่ซอยสุขุมวิทสิบหกนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงเป็นมวยข้างเชือกครับฝีมือดีนะครับฉลาดดักเหลี่ยมดีนะครับ ก็ประเภทนะครับ คล่องแคล่วว่องไวนะครับเข้าไปนี้สามารถออกตัวซื้อขายบางทุนได้ก่อนครับสำหรับเจ้า ยอดชัยแต่ว่าการยืนระยะไม่มั่นคงสมาชิกครับ การยืนระยะจะมีแผ่วหน่อยหนึ่งนะครับฟอร์มหลังชนะคะแนนน้ำพองน้อยสอสมหมายครับที่ราชดำเนินชนะคะแนนศิลาทองสห้าพยัคฆ์อ้อมน้อยนะครับไฟหลังสุดเนี่ยแพ้คะแนนเอ้ยแพ้น็อกครับยกสี่เจ้าเดชฝั่งของ เดชฝั่งโขงครับจอห์น เอ เอ็ม เอ นะครับ คู่นี้สมาชิกก็เข้าไปที่ยอดชัยก่อนสมาชิกก็มวยจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงดีครับแล้วก็ต้องรีบบังทุนนะครับซื้อขายบังทุนกันนะครับเพราะการยืนระยะมันไม่มั่นคงแหลกดูจะเป็นมวยปอดเล็กอะสมาชิกครับ สำหรับคู่ที่สามก็เป็นมวยรอบศึกอิซูซุครับนะครับครั้งที่สามสิบเอ็ดนะสมาชิกครับ ฝ่ายแดงเป็นยอด ไอ คิว ครับ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับพบกับฝ่ายน้ำเงินเป็นเฮอริกเฮอร์คิวริสวอจักรวุฒินะครับเลทราคาเนี่ยเฮอร์คิวริสครับเป็นต่อราคาสามต่อสองนะฮะ คู่นี้ก็ยอด ไอ คิว นะครับ ชื่อเดิมคือยอด ไอ คิว ครับสธนาเพชรครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์นะสมาชิกมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับเป็นมวยซ้ายครบเครื่องครับดักเตะดักแทงนะครับ ขวางหน้าดันแทงไล่แขนป้อมรัดมัดตีครับมีลูกถีบสกัดนะครับอาวุธมวยถือว่าหลากหลายสมาชิกนะมีลูกถีบทำลาย จังหวะของคู่ชกได้ดีนะครับฟอร์มหลังนี่ชนะมาตลอดสมาชิกนะชนะคะแนนยุทธการเพชรปตอนะครับชนะนอกยกสามหมูหิน สอ ธัญรักษ์นะครับชนะคะแนนก้องศักดิ์สสปกรณ์นะครับชนะคะแนนเพชรธงชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ส่วนเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒินะครับสมาชิกเหลือเจ้าเพชรสี่หมื่นนะครับ หรือเจ้าไอ้เฮอร์คิวลิสเพชรสี่หมื่นนะครับหรือว่า หลังๆเนี่ยเคยใช้ของชื่อของขอสุโขทัยด้วยนะครับ เป็นมวยรูปร่างสูงยาวสมัยขวางหน้าดันแทงปั้มรัดมาตีดีครับมีศอกคมเหลี่ยมเชิงดีเดินบี้ตีติดครับปลายถือว่าแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ ฟอร์มหลังนะครับชนะคะแนนเจ้าธนูเพชรวอสังประภัยครับ ผัดกันแพ้ชนะคนละครั้งครับต่อยกับธนูเพชรสมาชิกนะครับครั้งแรกเนี่ยชนะนะครับเมื่อกุมภาหกสามครับพอมามีนาเนี่ยเขามาแก้มือล้างตากันก็ไปแพ้คะแนนเพชรธนูเพชรนะครับ แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรมณีจิตเมืองนนท์นะครับไฟล่าสุดนะครับชนะ อี ที ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับคู่นี้นะสมาชิกครับก็อยากให้ลงทุนลองไปที่ยอดไอคิวนะสมาชิกก็ทีมงานมวยเสียแขกเขาเนี่ยก็น่าเสียตัวเงินก็แข็งสมาชิกนะน่าจะมีราคาให้ขยับขยายซื้อขายบางทุนได้นะครับ สำหรับคู่ที่สี่ครับเป็น น้องรถนะครับน้องรถบ้านเจริญสุขนะสมาชิกครับวันนี้ใช้ชื่อเป็นน้องรถออัจฉริยะนะสมาชิกครับมวยกระเทยโหดนะสมาชิกนะ ก็ใครติดตามมวยในศึกวันธงชัยนี่จะเห็นกันนะครับแต่ก่อนนะครับต่อยเป็นประจำนะครับ สำหรับน้องรถบ้านเจริญสุขนะครับเป็นมวยพันดุนะครับเชิงไม่สนครับเดินต่อยเดินเตะเดินบูดุดันครับ ถือว่าแข็งแรงแข็งแกร่งนะสมาชิกแรงเชียร์ดีนะสมาชิกครับ ฟอร์มหลังไอ พบกับยอดธงชัยครับสอปื้มจิตนะครับเลทราคานี่เกิดมาที่ใครต่อรองนะสมาชิกเปิดราคามาใครต่อรอง น้องรถนี่มวยพันดุเปิดเกมนะครับบูดุดันนะครับ มีหมัดมีศอกครบเครื่องนะสมาชิกแข็งแรงแข็งแกร่งครับ ฟอร์มหลังชนะคะแนนแสงตะวันครับอสุวรรณรัตน์นะครับ แพ้คะแนนแสงสุริยะฟุกบะหมี่เกี๊ยวนะครับชนะคะแนนบอดดี้สเตเตอร์นะครับนักชกชาวออสเตรเลียนะครับ ส่วนเจ้ายอดธงชัยครับทีเด็ดเก้าสิบเก้าหรือว่ายอดธงชัยสอเพิ่มจิตนะครับซ้อมที่โคราชนั้นสมาชิกก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องสัตว์แข้งแข่งเก่านะครับ ต่อยหมัดฟันศอกนะครับแต่ว่าการยืนระยะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับ คางไม่ดีนะสมาชิกโดนหนักๆไม่ได้นอนอย่างเดียวเหมือนกันนะสำหรับเจ้ายอดธงนะครับ ฟอร์มหลังครับแพ้นอก ยกสี่ไพโรจน์น้อยครับแพ้นอกยกสามครับสิงห์ สิงห์โดมทองนะครับไฟล่าสุดครับชนะนอกครับเพชรกัมปนาทสิทธิชาตินะครับ ที่เวทีมวยรังสิตนะครับคู่นี้ก็ต้นๆเล่นน้องรถไปได้นะสมาชิกน้องรถนี่น่าเสียตัวเงินดีครับมันมี แรงเชียร์คนบางเราก็บางทีก็ชอบมวยแปลกนะสมาชิกนะ กระเทยนะยะนะครับกระเทยก็เรียกว่ากระเทยโหดนะครับสำหรับน้องรถ สำหรับช่องสามนะสมาชิกครับก็มวยที่ชอบนะครับ คู่แรกนะครับก็ลงทุนลองไปที่นาคีสมาชิกครับคู่สองเนี่ยครับ เล่นที่ยอดชัยก่อนครับมีราคาก็ขยับขยายซื้อขายบางทุนกันเอานะครับคู่ที่สามลงทุนลองที่ยอด ไอ คิว ครับมีราคาขยับขยายนะครับคู่ที่สี่ก็ชอบไปที่น้องโรสนะครับชอบของแปลกนะสมาชิกนะ จบ จากช่องสามก็มาให้ทัศนะกันอีกช่องหนึ่งนะครับก็เป็นของช่องเจ็ดสีนะสมาชิกครับคู่เปิดหัวคู่แรกนะครับสมาชิกครับ เป็นเจ้าดาบดำนะครับปตททองทวีนะครับพบกับฉลามเสือนายกเอท่าศาลานะครับฝ่ายน้ำเงิน สำหรับช่องเจ็ดสีนี่เป็นการต่อยในระบบปิดนะสมาชิกทีมงานเราไปภาคอยู่นู่นนะครับหน้าตู้นนทบุรีนะสมาชิกครับไม่มีใครได้เข้าไปภาคสดในเวทีนะสมาชิกนะเพราะว่ายังต่อยในระบบปิดอยู่คงอีกนานนะครับ ในราคาเปิดมาที่ดาบดำสมาชิกก็เป็นต่อในราคาสองต่อหนึ่งครับ ราคาต่อแพงก็ดูหน่อยก็แล้วกันสมาชิกอย่าไปเพิ่งเล่นครับก่อนราคาตื้นมาค่อยเข้านะครับ สำหรับดาบดำนี่ก็ ฟอร์มหลังนะครับแพ้คะแนนเจ้าเพชรบางแสนครับสจเล็กเมืองนนท์ครับสามไฟหลายสุดหลังสุดนะครับชนะคะแนนเทิดเกียรตินะครับชนะคะแนนลูกนารายครับชนะเพชรศิราชนะโรเบิร์ตสมงคลการช่างนะครับ ในการต่อยมวยรอบนะสมาชิกก็ชนะนะครับมาตลอดนะครับสำหรับเจ้า ดาบดำเพชรปตปตททองทวีนะครับ เป็นรอบแปดคนสุดท้ายแล้วสมาชิกนะ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก็จะเป็นเจ้า ฉลามเสือนายกเอท่าศาลานะครับหรือเจ้าฉลามขาวอบตสาโรจน์ครับหรือเจ้าฉลามขาวหมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับมวยโคราชสมาชิกครับซ้อมอยู่ที่ ค่ายสอโชคมีชัยครับเล่นรองแชมป์ไทยประกันชีวิตนะครับมวยเข่านะครับเชิงไม่สนนะครับเดินชนเดินบี้ตีติดนะครับ ก็ป้อมรัดมาตีดีครับเดินห้ายกเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าดู เหลี่ยมเชิงมวยนี่จะเป็นรองเจ้าดาบดำสมาชิกฟอร์มหลังเนี่ยแพ้คะแนนครับสะเดาหวานนะครับแพ้นอกยกสามชัยชนะ แพ้คะแนนบัลลังก์ทรัพย์สสลาชีพครับชนะคะแนนเขาสดสิทธิ์สารวัตรเสือ ชนะนอกยกสี่บัลลังก์ทรัพย์สสละชีพนะครับสำหรับเจ้าฉลามเสือนะครับคู่ที่สองก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสืออยู่นะสมาชิกครับ ฝ่ายแดงก็เป็นป่าพิภพเอราวัณครับฝ่ายน้ำเงินเป็นเดโชเร็กบอบริลักษ์นะครับคู่นี้เลยราคาเปิดมาอยู่ที่นะครับป่าพิภพเป็นต่อราคาสามต่อสองนะสมาชิกครับ ป่าพิภพมีมวยจากสงขลาสมาชิกก็เป็นมวยครบเครื่องครับล็อกรัดมัดตีดีครับเหลี่ยมเข่าดีนะครับจัดจ้านสมาชิกครับฟอร์มหลังเนี่ยชนะน็อกยกสามเจ้าเพชรชัยนาทนะครับ ชนะคะแนนหยก บังกรครับ แล้วก็มาแพ้คะแนนเพชรอ่าวไทยครับชนะคะแนนเพชรพรัญชัยสอพจน์กิจชัยครับชนะน็อกยกสามเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับ ส่วนเจ้า เดโชเล็กปวีลักษณ์นะสมาชิกก็เป็นมวยจากสงขลาซ้อมที่ค่ายสิงห์มาวินนะสมาชิกรูปร่างสูงยาวเข่าในเหนียวแน่นครับปั้มรัดมาตีดีไปถือว่าแข็งแรงแข็งแกร่งนะสมาชิกครับ ฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนสิริโชคครับสพงษ์อมรแพ้คะแนนโรเบิร์ตสมงคลการช่างแพ้คะแนนมังกรหยกพีเอ็มมวยไทยครับชนะคะแนนเพชรเมืองตังสพงษ์อมรนะครับ คู่นี้ก็ดูนะครับ จังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงนี่ก็จะอยู่ที่ฝ่ายแดงครับป่าพิภพนะครับเล่นป่าพิภพไปมีราคาก็ขยับขยายเอานะครับแต่อย่าเพิ่งไปต่อแพงนะสมาชิกครับเรทราคานี่ก็เปิดมาแพงครับสิบเอ็ดแปดมั้งครับสิบเอ็ดแปดครับหยุดป่าพิภพฝ่ายแดงนะครับ คู่ที่สามในสมาชิกครับเป็นการพบกันระหว่างครับยอดเพชรพอเจริญแพทย์หรือเจ้าศักดิ์มงคลครับสมศักดิ์ก่อสร้างครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับมวยจากโคราชนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นบิ๊กแบงค์คอเจ้าฮะอีซูซูนะครับหรือบิ๊กแบงค์สิบสองพี่น้องนะครับเป็นมวยจากจังหวัดอุบลนะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ยอดเพชรเป็นต่อราคาสิบต่อเก้านะครับ สำหรับยอดเพชรนี่นะครับ ฟอร์มหลังนี่นะครับ สิบฟอร์มหลังนี่ยังไม่แพ้ใครนะสมาชิกครับ ชนะคะแนนเกินร้อยชนะคะแนนเพชรโทนะครับชนะคะแนนเพชรปูซางชนะนอกยกสองโด่งดังชนะคะแนนคนเหล็กหมูปิ้งอร่อยจงเบยชนะฟ้าสว่างทีเอ็มมวยไทย ชนะเหนือธรณีสิทธิ์ลมหนาวชนะพันศักดิ์วรทวีชนะวันพิชิตอประเสริฐครับชนะ คะแนนเจ้าเพชรภาคภูมิโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับชนะมาตลอดนะสำหรับเจ้ายอดเพชรนะสมาชิกครับ ก็ถือว่าฟอร์มสดนะสมาชิกมีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดนะครับไฟล่าสุดเนี่ยเพิ่งต่อยไปเมื่อ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานี่เองครับสำหรับ บิ๊กแบงค์เนี่ยครับ อันนี้เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับหลักเหลี่ยมดีฉลาดหลักเหลี่ยมดีจัดจ้านนะสมาชิกนะแข็งแรงแข็งแกร่งครับแต่ว่าฟอร์มไม่คงที่สมาชิกนะฟอร์มไม่คงที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าฝีมือมวยดีหมดเก๋านะครับแต่ฟอร์มมวยไม่คงที่ครับฟอร์มหลังเนี่ย แพ้คะแนนสามสิงห์นะครับปพินพัฒน์เสนอเด่นพรัญชัยแพ้คะแนน ฉมวกเพชรลูกเจ้าพ่อกุมพันธ์เสมอกิจเพชรรัตนพานุแพ้คะแนนกิจเพชรรัตนพานุแพ้คะแนนเดชฤทธิ์สเพนประภาแพ้นอกยกสามเดชฤทธิ์สเพนประภานะครับคู่นี้ก็ลงทุนเล่นไปที่ยอดเพชรก่อนสมาชิกมีราคาก็ขยับเอานะครับแต่ราคานี่ มันต้องเบี่ยงไปเบี่ยงมาเนี่ยนะครับเพราะมวยจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงนี่ ของเจ้าบิ๊กแบงค์มันดีสมาชิกนะ แต่ว่าการกระหายในชัยชนะนี่เจ้ายอดเพชรจะเยอะกว่านะครับสำหรับคู่เอกรายการสมาชิกก็เป็นเจ้างาขาวโรงเรียนกีฬา นครศรีหรือว่าเจ้าเขี้ยวพลันชัยนะสมาชิกครับ ฝ่ายน้ำเงินเป็นเพชรไพลินสจต้งปาจีนนะครับคู่นี้นะครับเขี้ยวครับเป็นต่อในราคาห้าต่อสี่นะครับ เจ้าเขี้ยวครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับแรกประเภทนอกได้ในดีขวางหน้าดันแทงป้อมรัดมาตีดีนะครับ เหลี่ยมเชิงมวยหลากหลายครับการ ข้อค่ายการทำมวยก็ถือว่าดีนะครับฟอร์มหลังชนะคะแนนเพชรไพลินนั่นสิงห์บ้านสร้างครับสองครั้งซ้อนเลยนะสมาชิกครับชนะ แล้วก็มา แก้มือนะครับแก้มือครั้งที่สามนะครับก็มาแพ้เจ้าเพชรไพลินนะครับ แพ้คะแนนเจ้าเพชรรุ่งเรืองครับชนะคะแนนตีใหญ่ทีเด็ดก็เก้าชนะคะแนนจอมโหดหมูปิ้งอร่อยจมเบยนะครับแล้วก็มาแก้มือล้างตากันครับ ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับวันนั้นเป็นการป้องกันแชมป์ช่องเจ็ดสีนะครับ ก็มาแพ้คะแนนครับจอมโหดนะครับเสริมพรวิวัฒน์หรือว่าเจ้าจอมโหดหมูปิ้งอร่อยจงเบยเนี่ยแหละครับ ครบยกเลยครับปรากฏว่าเขี้ยวเป็นต่อประมาณหกหนึ่งครับค้านสายตาคนทั้งประเทศนะสมาชิกครับ วันนี้นะครับมาเจอกับนะครับเพชรไพลินสจต้องปาน จีนนะครับหรือว่าเจ้าเพชรศรีนินครับ ทับทิมทองรีสอร์ทนะครับ เป็นมวยจากจังหวัดชัยภูมิครับเป็นแชมป์รุ่น แบนตัมเวทนะครับประเทศไทยนะครับ วันนี้ต่อยในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับเป็นมวยเข่าใครเหนียวแน่นนะครับคว้างหน้าประเภทคล้องคอครับล็อกรัดมาตีดีนะกล้าแลกกล้าชนนะครับ ก็ เป็นมวยที่มีหลายก๊อกนะสมาชิกนะเหลี่ยมเชิงดีจัดจ้านครับแต่ว่าต่อยกลางวันเร่งขึ้นหรือเปล่าต้องดูนะสมาชิกนะ ไปดูนี่นะครับต่อยกลางวันนี่มันจะแผ่วๆหน่อยสำหรับเจ้าไอ้ เพชรศรีนินตัวนี้นะครับ ชนะคะแนนนะครับฟอร์มหลังชนะคะแนนวันวันชัยน้อยครับสิทธิ์สารวัตรเสือนะครับแพ้คะแนนเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงชนะคะแนนซีอุยสิงห์มาวินชนะคะแนนน้องยศสิทธิ์เจ๊การครับไฟล่าสุดครับ ยี่สิบเจ็ดกันยาที่ผ่านมานะครับเป็นการชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับก็ชนะคะแนนประตักสยามซิมบีมวยไทยนะครับ วันนี้ก็ให้ลงทุนเล่นไปที่เขี้ยวก่อนสมาชิกก็มีราคาก็ขยับขยายซื้อขายบางทุนกันเอานะครับสำหรับช่องเจ็ดสีนะครับ คู่แรกครับก็ดาบดำสมาชิกคู่สองก็ป่าพิภพนะครับคู่สาม ยอดเพชรคู่สี่เขี้ยวนะสมาชิกมีราคาก็ขยับขยายซื้อขายบางทุนกันเอานะครับ อย่าลืมครับเล่นมวยก็อย่าแช่อย่าฝังนะครับ กดมาฟังแล้วราคาภาคสดติดขอบเวทีกันได้นะครับที่ดอกจันสี่เก้าสามหนึ่งสองหรือดอกจันสี่เก้าสองหนึ่งสองครับไม่ต้องสมัครเป็นสมาชิกให้ยุ่งยากเสียเวลานะครับ ระบบมันจะหักตังในโทรศัพท์ของท่านนะครับหรือท่านใดต้องการราคาประหยัดหน่อยไปซื้อบัตรเติมเงินมานะครับ เป็นบัตรเติมเงิน เอ ไอ เอส นะครับเติมกันที่เบอร์ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ครับเพียงนาทีละสี่บาทเท่านั้นเองนะครับ หรือต้องการมวยเด็ดๆไปวัดทาง เอส เอ็ม เอส ก็ดอกจันสี่แปดเก้าเก้าสองสามสามศูนย์หนึ่งครับเพียงช่องละเก้าบาทนะครับหรือต้องการสมัครเป็นรายเดือนรายสัปดาห์โทรนี่เลยนะครับศูนย์ หก สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง หนึ่งครับโชคดีมีเงินใช้ด้วยกันทุกท่านนะครับรวยรวยเฮงเฮงครับอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะสมาชิกนะครับเพราะคลิปมวยเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ได้ออกตรงวันที่เคยออกประจำนะครับเนื่องจากว่ามวยมีการเปลี่ยนถอนอยู่ตลอดเวลานะครับข้อมูลชัวร์เราถึงนำมาบอกนะสมาชิกครับโชคดีมีเงินใช้ด้วยกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ